นี่ค่ะทุกคน ไข่อะไรเอ่ย ไม่อยู่บ้าน สองวัน กระถางแคคตัสกลายเป็นรังนกไปแล้วค่ะ โดนถีบโดนทับ
ไปหน่อย
เป็นอุโมงค์เป็นแอ่งลงไป
ไปหน่อย
เป็นรังนกไปแล้วค่ะ
อ่านี่ไข่ของจริงเหรอครับ
ดูค่ะ ไข่ของจริงสิคะ ลูกฟองใหญ่ไหมครับ
ว่าใหญ่อะ
ฟองใหญ่
อยากลองจับอ่ะ
ไม่จับค่ะ
ทำไมอ่ะ จะบาปเหรอ
นี่ไข่นกอะไร
นกกระทา
ไข่นกกระทาพิมจีว่าไม่ใช่ ไข่นกพิราบ แม่เห็นตัวมันอยู่ มาแอบไข่ในใส่หลังห้องเราไปแล้ว กระถางแคคตัสกลายเป็น
จีจะโยนให้มันแตกเป็น
หวาย
ถ้ามันแตกมันจะเป็นยังไงอ่ะ
กลายเป็นรังนก นี่ค่ะ
เมถ้ามันแตกมันจะเป็นยังไงอ่ะ
แต่ก็เหมือนไข่ไก่ค่ะลูก เห็นไหมนี่ ฟองใหญ่นะ
แตกก็กลายเป็นแบบไข่ไข่ล่ะ
อ่า แคคตัสเราจนโดนเหยียบย่ำถีบ มุนอุ้ยปุ้ยเลย กลายเป็นอะไรครับ
ปุ๋ย
ไม่ใช่ กลายเป็นรัง
นก
นกไปแล้ว ทำไมมันไม่เจ็บ มันนอนทับแบบว่าลงไปเลยนะนี่ ดูดูดู นอนทับลงไปแบนราบลงไปเลยค่ะทุกคน
ใช่ เอาไม้ที่แหลมที่สุดโลกมาชี้มันสิ
ดูสิ หลังห้องเราเป็นบ้านให้นกไปแล้วค่ะ
ใจให้ฉันมีให้ทุก อยู่ตรงนั้น